สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง The Story วันนี้เราจะมาฟังประวัติเทพประจำวันอาทิตย์กันนะครับ ก่อนรับฟังช่วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยครับ ตามตำนานในโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่านะครับ พระอิศวรเนี่ยเป็นผู้สร้างพระอาทิตย์ขึ้นมา ด้วยการนำเอาราชสีห์6ตัวเนี่ยมาเป่าลงในห่อผ้าสีแดงนะครับ เสร็จแล้วพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์พระสุริยทิพย์หรือเทพพญาทินกรขึ้นมาก็คือพระอาทิตย์เนี่ยแหละ มีกายเป็นสีแดง ทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์พายแพรวด้วยแก้วปัทมราช และมีวิมานสีแดงนะครับ ทรงบนหลังของราชสีห์และสถิตอยู่ในอีสานทิศ อีกตำนานนะครับได้กล่าวไว้ว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระพฤหัสบดี พระอาทิตย์ได้เรียนวิชาศิลปศาสตร์ต่างๆในสำนัก เสร็จแล้วพระพฤหัสบดีมีความชอบในตัวพระอาทิตย์ ก็จึงยกนางจันทร์ให้เป็นภรรยา พระอาทิตย์เนี่ยมีความพอใจในตัวนางจันทร์มาก เวลาจะออกไปหาผลไม้เนี่ยก็จะเก็บนางจันทร์ไว้ในตลับทองคำนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากออกไปหาผลไม้เนี่ยพระอังคารเกิดมาเห็นนางจันทร์เข้า ก็เลยถูกใจ ก็เลย เหมือนกับว่าแอบเข้าไปนะครับ สัญจรกับนางจันทร์ในตลับทองคำแต่ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ย พระพฤหัสบดีเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เลยจึงได้ตั้งปริศนาขึ้นมาเพื่อเป็นการบอกพระอาทิตย์เป็นในๆนะครับ หลังจากพระอาทิตย์เนี่ยได้กลับมาจากการหาผลไม้ในป่าแล้วเนี่ย ก็พอหลังจากกลับมาปุ๊บ ก็ไปหาพระพฤหัสบดีตามปกติ แต่ว่าก็สังเกตเห็นความผิดปกติก็คือว่าทำไมพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยได้ตั้งเชี่ยนหมากไว้3ที่ ซึ่งปกติแล้ว พระพฤหัสบดีจะตั้งแค่2ที่เท่านั้น ก็จึงถามอาจารย์ไปนะครับว่าทำไมวันนี้ ท่านถึงตั้งเกินปกติขึ้นมาอีก1ที่ พระพฤหัสบดีบอกว่าถ้าอยากรู้ปริศนาก็ให้ไปเปิดตลับทองคำดู พระอาทิตย์จึงเดินไปเปิดตลับทองคำและเห็นพระอังคารอยู่กับนางจันทร์จึงเกิดความโมโหโกรธอย่างมาก จึงเอาพระขรรค์เนี่ยฟันไปที่พระอังคาร แต่พระอังคารเนี่ยหลบและเหาะขึ้นไปบนอากาศและเอาพระขรรค์เนี่ย ฟันมาที่ศีรษะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์จึงได้ปาจักรไปโดนขาพระอังคารขาด นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตามตำนานนะครับ ข้อมูลตามหลักการพยากรณ์ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีอธิบายไว้ว่าการที่ตัวของพระอาทิตย์เนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นด้วยราชไกรสรก็คือราชสีห์เนี่ยครับจึงมีนิสัยดุร้ายเหมือนกับราชสีห์ กล่าวกันว่านะครับ ราชสีห์มีนิสัยดุร้าย รักยศ รักความสวยงาม เจ้าชู้ ถือตัว ปัญญาไว ไหวพริบดี เฉียบขาด อบอ้อมอารี ใจคอกว้างขวาง กล้าได้กล้าเสีย ชอบความอิสระ มีมานะ ไม่ง้องอน แต่มักเป็นกำพร้า ทั้งพระอาทิตย์เป็นเขยพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นสามีนางจันทร์ เป็นศัตรูกับพระอังคาร ตามตำนานดังกล่าวที่ผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ ข้อสังเกตที่กล่าวถึงอุปนิสัยนี้ ก็เพราะเหตุเป็นธาตุไฟ และมีสีแดงคือสีของไฟประไลกันนั่นเอง บางตำราเนี่ยกล่าวไว้ว่าดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวสำหรับควรเปรียบเสมือนพระราชา ดาวดวงอื่นเปรียบเสมือนบริวาร ถ้าเป็นตามหลักของวิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับ ก็ตามนี้ แล้วก็โดยบริวารเหล่านั้นเนี่ยต้องได้รับอำนาจจากพระอาทิตย์จึงเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ในส่วนของการบูชาเทพประจำวันอาทิตย์ของคนเกิดวันอาทิตย์ ควรมีพระพุทธรูปปางถวายพระเนตรบูชา จึงจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เมื่อฟังคลิปจบแล้วช่วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ